ความจริงได้พระเจ้าค่ะ
ความจริงเป็นเช่นไรท่านพี่
กระหม่อมฉันกำลังเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน ในระหว่างกลางทางกระหม่อมฉันได้เดินอุทยานผ่านอุทยานหลวง ได้ยินเสียงจวบจ้าบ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 
ทำไม
นึกว่าใครเขามานั่งกินมาม่ากัน ด้วยความชงนเอาเขาลงไปไหน
แล้วก็มัน
อันนั้นยังไม่เล่า
ไอ้เหี้ยหมานะ
แหม
อย่าพูดจาพล่อยๆนะ
โอ้ นี่ครับขอบคุณครับสำหรับ
ไม่ต้องไปฟังมันพี่
ทางด้านเจ้าของรางวัลครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ของใครนี้ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เราต่อเลย
ด้วยความฉงนใจก็ฉันบอกว่าเสียงอะไร
เรื่องไงต่อ
หม่อมฉันเลยแหวกพุ่มไม้เข้าไปดูเท่านั้นแหละพระเจ้าพระองค์ท่านกระหม่อมฉันเลยทั้งสองตาเลย
เห็นอะไรท่านพี่
เห็นองค์หญิงศรีสุรางกับไอ้สิงหรากำลังจุ๊บขี้ฟันกันเลยพระเจ้าค่ะ
ชั่ว
แล้วไงต่อ
ไม่หนำซ้ำกระหม่อมฉันเลยเข้าไปตักเตือนด้วยความหวังดีว่าสิงหราท่านทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องหากพระองค์ท่านรู้จะมีความผิดไอ้สิงหราไม่ฟังกล้าหม่อมฉันมันไล่เตะปากกระหม่อมฉันมาหากพระองค์มาช่วยไว้ไม่ทันกระหม่อมฉันคงปากฉีกรูแน่เลยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ คำที่เฮียหมานพูดมาเป็นการใส่ร้ายกระหม่อมฉันกับองค์หญิงไม่เคยคิดอะไรชั่วๆแบบนั้นหรอกพระเจ้าค่ะ
เข้าใจความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ศรีสุรา
เพคะเจ้าพี่
เจ้าเป็นชู้กับสิงหราจริงหรือไม่ เจ้าตอบมา
ไม่จริงเพคะ แม้แต่กี้ของฉันยังไม่เคยผมฉันสาบานได้ว่าฉันกับสิงหราไม่มีอะไรเกินเลยเชื่อผมฉันเถอะเพคะ
ใช่ทำไมเจ้าทั้งสองคนถึงได้มาพบเจอกันแบบนี้
เจ้าพี่นะคะเจ้าพี่ บอกฉันว่าเจ้าพี่เนี่ยต้องฟังหูไว้หูนะเพคะ
ยังไงจ๊ะ
ไอ้การเจอกันโดยบังเอิญอย่างเงี้ยหม่อมฉันว่ามันออกจะแปลกไปสักนิดหนึ่งยังไงเนี่ยหม่อมฉันคิดว่า มันต้องมีจดหมายนัดพบเพคะ
แล้ว แล้วเราจะไปหาที่ไหนนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวว่าฉันค้นให้ รอเพคะรอเพคะเดี๋ยวว่าฉันจัดการเอง
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
พระพี่นางเพคะ จดหมายอยู่ไหนเพคะ
จดหมายของเธอใช่ไหมสีวิกา
ถ้ารู้แล้วเนี่ยก็เตรียมตัวตายได้เลย
เลว
สินทรา
พระเจ้าค่ะ
จดหมายอยู่ไหน
องค์หญิง
อะไร
จดหมายอะไรกระหม่อมฉันไม่มีหรอกองค์หญิงเขียนยังไงองค์หญิงก็บอกเขาไปเลย
ปากไปนะ ระวังเถอะมึงอาจจะตายเพราะผู้หญิง
มึงหรือกู
มีคนเดียวเว้ย นี่เด็กค่ะ
เอาล่ะท่านพี่ ในสถานที่นี้ท่านพี่ เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่โตที่สุด ข้าพเจ้าจะให้โอกาสท่านพี่หรือให้เกียรติท่านพี่เป็นคนอ่านจดหมาย
เออขอเดชะ
ทำไม
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกแล้วเข้ามาเป็นทหารได้ไงเนี่ย
เออกระหม่อมฉันจะไปทำใบแดงมาพระเจ้าค่ะ
แล้วพี่จะมีท่าไหนเล่ามาสิ
ตอนแรกได้ใบดำโอ้โห ตายดินพลาดพลาดพลาด
ทำไมล่ะ
ร้องไห้ตายโหงตายหาเลย
แล้วยังไงต่อ
เลยขอเขาจับใหม่
จับใหม่ได้ใบอะไร
ได้ใบแดง
อุปได้ใบใบแดงแล้วเป็นยังไงต่อ
ก็เลยเป็นทหารเนี่ย
แล้วไง
อยากรับใช้ชาติ
โอ้ยมึงพูดหน้าด้านๆอยากจะให้ชาติมึงอยากมีผัวเป็นทหารใช่ไหมวะ
ปุ๊บปาก ปากตีมึงไปแคล้วเลยเถอะ โอ้หาผู้จังเลยทีเนี้ย
เอาละ ไอเรื่องเจ้าทั้งสองคนเราจะพักไว้ก่อน ตอนนี้เราจะขออ่านจดหมายทั้งสองฉบับนี้เอง
อ่านเองเลยผู้จะลงทัน
คนหลอกลวงฉัน
เดี๋ยว
พระองค์ฟังของฉันก่อน
ไม่ได้แล้ว ก็บอกฉันบอกแล้ว ว่าเราเล่นชู้กันรู้ทุกค่ะ
นี่กูได้ยิน ทั้งสองคู่ นี่กูได้รู้ กับตา
พวกเข้าใจผิดแล้ว
ไอเมียระยำมึงต่ำช้า มึงฉลาดเหลือลาย
เปล่าเลยเปล่าเลย
เพียงเลย
ไม่เคยคิดชั่ว ไม่รวมทาง จำหัว ให้มองผัวเสียหา
ฉันบอกแล้วว่า
ย ผัวเมียกำลังตั้งท้อง ยังรู้ว่าน้องถูกแกล้ง เป็นเรื่องเสกสรร
เหรอ
ปั้นแต่งที่ของเรื่องตำแหน่งเมียตาย
ถ้าสิงหรา ไม่ผิด
กล่าวหา
ก็จะไม่คิดจำนน สิงหราก็เป็น
เรื่องโกเลย
ขุนพล ไม่ใช่เป็นคนเสียหาย ก็เพราะไอ้เฮียหานศึก
หายกูจะหาโผล่เอ๊ะ
อะไร
กูจะเฮียมหมาตึก
อ้าว
เฮียมเฮียม
ไอ้เฮียม
เฮียมหมาตึกร้องใหม่
ขอโทษร้องผิดขอโทษขอโทษ
โอ้
ก็เพราะไอ้เฮียมหานศึกนั้นเขาพนึง กับสีวิกา สีสุรา และสิงหราจึงถูกอิจฉา คิดร้าย
พระองค์มาเห็น กับตา ไอ้สิงหรา คิดชั่ว
เที่ยวหานที่ว่า
แรกทีท้ายครัวอย่างนี้เราหัวต้องหาย มันหุ้มเปลือกสวมปลอก สองมันมารอ ราชา
ไอ้เหี้ยผ่าน
นี่มันลูกละบนตนละผ้า ไอ้สิงหราง เลวร้ายอย่างนี้ต้องบท ใช้กฎเทียม ไม่ใช่ กล่าวเสียมเขาควาย
ถ้าเป็นความจริงท่านพี่ จับไปหญิงชั่วไร้ชายโฉดถ้าจำอะไรไม่ได้จับตาย
สิงหรา
ไม่ทันแล้วไปก่อนหนีไปก่อน
ปากเก่งนักแล้ว
จับมัน
เร็ว
สั่งให้ทหารจับตัวสิงหรา